หน้ากันแล้ว
นี่อันนี้เปล่าอ๋อไม่ใช่อันนี้ของพี่
ไม่ใช่ค่ะ เหมือนกันละค่ะ
ก็พิธีกรคู่ตลอดเลยครับ
คู่ขวัญ คู่ทุกข์คู่ยาก
เขาพยายามจะมาเป็นคู่ทุกข์คู่ยากกับพี่พี่ก็พยายามจะหนีเขาแล้วเนี่ย
แต่ก็หนีไม่พ้นใช่ไหม โอเคครับผมเปิดงาน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่ๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับในงาน มหิดลบุ๊กแฟร์ครั้งที่สิบห้านะครับซึ่ง นะครับหัวข้อในวันนี้ก็จะเป็น หัวข้อ หมื่นรู้มิสู้ปล่อยวางตามแนวทางหมื่นตานะครับไม่ทราบว่า พี่ๆรู้จักคุณหมื่นตากันไหมครับ อ๋อมีแฟนคลับมาด้วยนะครับ ใช่ไหมครับพี่จี
ค่ะ
ครับแนะนำตัวอีกครั้งครับผมวสันต์อุทัยเลี้ยงนะครับเป็นพิธีกรชาย
ค่ะเธอก็ยังยืนยันไม่ว่าจะกี่วันเธอก็บอกว่าเธอเป็นพิธีกรชาย
แน่นอน
เหมือนเธอกลัวอะไรสักอย่างนะคะค่ะแล้วก็ดิฉันศศินาศิริคลินนะคะพี่จิค่ะ
ครับผมครับ
พิธีกรหญิงอีกแล้ว
นะครับผมซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จะเป็นการเสวนานะครับแบบสบายๆกับคุณหมื่นตา นะครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากเจ้าของ ผลงานนะครับชื่อหมื่นตาธรรมทานนะครับ เจ้าของนามปากกา กะว่ากา
เดี๋ยวเราจะได้รู้กันเนอะกะว่ากา
ใช่นะครับและสิงโตหมอบนะครับ คุณวีรกิจ อัจฉรีวงศ์ไพศาลนะครับซึ่งได้เป็นแขกรับเชิญที่จะมาพูดกับเราในวันนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็ ขอเชิญพูดคุยกับแขกของเราในวันนี้นะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นเล็กน้อยเล็กน้อยค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่าน ครับ
ขอพี่เล่าประวัติ เนาะเล่าประวัติของคุณคุณกิตสักเล็กน้อยนะคะ
ครับผม
คุณกิตหรือคุณวีรกิจอัญชลีวงศ์ไพศาลเนี่ยมีชื่อในงานเขียนว่ากะว่ากานะคะแล้วก็สิงโตหมอบคุณกิตเขียนบล็อกอยู่ที่บล็อกแก๊งนะคะใช้ชื่อบล็อกว่ากะว่ากา เป็นคนกรุงเทพเกิดที่กรุงเทพแต่ว่าตอนนี้ไปอยู่เชียงใหม่
ครับ
ค่ะแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวเปิดร้านเครื่องหนังมีโรงงานหนังด้วย
อ่า
แต่ว่าอยู่ไกลหน่อยเราตามไปไม่ได้นะคะ แล้วก็ วันนี้เออเวลาว่างเวลาใช้เวลาว่างใช่ไหมคะในการเขียนบล็อก
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็เป็นวิทยากรรับเชิญในงานต่างๆด้วยแต่ก็จะบรรยายในแนวที่พวกเราจะชื่นชอบกันคือในแนวธรรมะนะคะ
ใช่ครับ
คำถามแรกเลย
ครับ
ทุกคนอยากทราบ นามปากกากะว่ากาเนี่ยมาจากไหนและทำไมถึงชื่อนี้
ครับ คือส่วนใหญ่จะจะคิดว่ากะว่ากานี่เป็นภาษาเหนือ ครับแต่จริงๆไม่ใช่ครับ จริงๆเริ่มต้นจากว่าผมเนี่ยชื่อวีรกิจชื่อเล่นชื่อกิจนะครับ แล้วก็ ตอนที่ทำบล็อกครั้งแรกเนี่ยเราอยากได้ชื่อบล็อกที่มันเกี่ยวกับตัวกอไก่
อืมครับ
ผมก็เลยคิดว่าเอาเอาอะไรดีนะ นึกถึงคำคำหนึ่งที่ผมชอบมากคำว่ากากัน นะครับมันก็อาจจะเป็นคำเก่าหน่อย
อ่าครับผม
นะครับเป็นคำเชยๆแต่ผมว่ามันน่ารักดี
เด็กรุ่นนี้สงสัยจะไม่รู้จักแล้วเนอะกากัน
ไม่ค่อยรู้แล้วนะครับกากันไม่ค่อยรู้แล้ว
รู้จักกันไหมคะกากันเนี่ย
กากันนะครับใช้ใช้กับ
ครับ
ไม่กล้าพยักหน้า
ผู้หญิง
อ๋อไม่ใช่
ใช่ไหมครับ
พยักหน้าจะรู้
ใช้ใช้กับเด็กที่ค่อนข้างซนเป็นคน
อ่าเด็กผู้หญิงว่าครับหรือว่าผู้ชายอ๋อ
ผู้ชายก็ได้ กากันก็เหมือนว่าเด็ก เฮลอะไรเงี้ยเด็กสมัยใหม่ผมไม่รู้เขาเรียกเด็กเด็กแนวป่ะแต่สมัยก่อนเขาจะเรียกว่าเออกากัน
เด็กแนว <laughs> อืมครับผม
แล้วก็เอากะว่ากากันละกันแต่ว่ากะว่ากากันก็ยาวไป
กะว่ากา ครับผม
ก็เหลือกะว่ากา
อ่าครับผมครับซึ่งตอนแรกได้ยินว่ากะว่ากาเนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาเหนือ
ครับ
นะครับ จะแปลประมาณว่ากะว่าประมาณว่าอ๋อว่าแล้ว
ใช่
ว่าแล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่ ครับ
พอดีคุณไก่ก็เป็นคนเหนือใช่ไหมคะ
เปล่าครับ เคยไปอยู่มาสักพักหนึ่ง
<laughs>
นะครับผมจุดเริ่มต้นของการเขียนบล็อกนะครับเพื่อแชร์มุมมองความคิดของพี่กาเนี่ยครับ เป็นประสบการณ์ ที่
ใช่ครับ
มาจากส่วนไหนบ้างครับ
จริงๆตอนที่คิดจะเริ่มทำบล็อกนะครับปกติผมเป็นคนที่เขียน บันทึก ประจำวัน เขียนเยอะมากครับเขียนเป็นเล่มๆเฉพาะช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัยนี่เขียนไปประมาณเกือบเกือบยี่สิบเล่มนะครับ เขียนทุกวันมีอะไรคิดเจออะไรมาก็เขียนเขียนเขียนลงไป แล้วก็พอกลับมาทำงานที่ร้าน แล้วก็วันหนึ่งมีความคิดว่าเอ๊ะ สมัยที่เราเรียนเนี่ย มันมีประเด็นหลายอย่างที่เราเขียนไว้ทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องการศึกษาที่เรามีปัญหากับสถาบันเนี่ย เราอยากเอามาแชร์ให้คนได้อ่านกัน
ครับผม
ก็เลยไปสมัครที่พันทิปครับ
ครับ
แล้วก็เป็นที่มาของชื่อกะว่ากานะครับ แล้วก็เริ่มต้นเขียนบล็อก
อืม
เมื่อครั้งแรกเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้ว
ครับผม
ก็เริ่มต้นเขียนจากเอางานในสมุดบันทึกครับมาเขียนมาพิมพ์ใหม่
อืม
ผมก็เลือกเอาหัวข้อหรือว่าเนื้อหาที่ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับคนอ่าน ก็พิมพ์ลงไป นั่นเป็นจุดเริ่มต้นครับ แล้วก็ทำให้เริ่มมีคนอ่านมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ครับผม
แล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเราตั้งใจไว้ว่าเราจะอัพบล็อกทุกวัน
อืม อ๋อครับผม
นะครับปีหนึ่งจะไม่ควรมีบล็อกต่ำกว่าสามร้อยบล็อก
โอ้โห
ผมก็เขียนทุกวันพิมพ์ทุกวันครับ แรกๆไม่มีคนอ่านเลยครับเพราะว่าเรายังยังใหม่ยังไม่รู้จักใครเราก็ไม่สนใจ เราก็แค่มีความรู้สึกว่าเราอยากทำ
ครับผม
ก็ตั้งใจทำมากก็อัพบล็อกไปเรื่อยๆ
ครับ
จนพอเข้าสักประมาณปีที่หนึ่งผ่านไปครับก็จะเริ่มมีเพื่อนบล็อกเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็จะเริ่มสนุกขึ้นเริ่ม เอ่อเขียนบล็อกได้หลากหลายขึ้น จนมาเป็นที่มาของบล็อกหมื่นตาบล็อกอื่นๆ
ครับผมก็คือเรื่องแรกที่เขียนเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมะโดยตรง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เลย
ครับผม แต่
และได้ยินว่าคุณกาเขียนอย่างเงี้ยจริงๆแล้วไม่ได้จบทางด้านเขียนใช่ไหมคะไม่ได้จบภาษาไทยไม่ได้จบขีดเขียน
ใช่ ใช่ครับ
จบจบอะไรคะ
ผมจบครุศาสตร์สถาปัตย์ครับ ที่ลาดกระบังนะครับ
แต่ว่าก็ได้เอามาใช้เพราะว่าเวลาวาดรูป
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวการ์ตูนใช่ไหมคะ
อาจจะได้ทักษะตรงนั้น แต่ว่าทักษะการเขียนนี่ยอมรับจริงว่าไม่มี
ผม
<laughs> อาศัยว่าเป็นคนที่ชอบเขียนชอบอ่าน
อ่า ครับ
ครับแล้ว
ใช้พรแสวงในการเขียน หรือเปล่า
ผมใช้คำว่าผมใช้คำว่าวินัยอ่ะ
วินัย
วินัยในการเขียน
ครับผม
คือไม่ว่าจะอยากมีอารมณ์เขียนหรือไม่มีอารมณ์เขียน <laughs> ถึงเวลาต้องนั่งพิมพ์
ต้องเขียน
อืม